สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Dragon Ball Legends นะครับ วันนี้ผมจะมาผ่านด่านใหม่นะ ด่านที่เขาว่ายากมากเลย ผมจะมาทำให้ดูว่าจะผ่านกันยังไง ผ่านยังไง ทำยังไงถึงจะผ่านง่ายนะ โดยที่ไม่มีเราไม่มีตัวใหม่ อย่างยำฉา ลันจิ ผู้เท่าเต่า แต่เราก็สามารถผ่านได้นะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้พวก ร้อยแปดสิบ วิเนี่ย ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยหกสิบ เนี่ย อาจจะผ่านช้าหน่อย แต่ว่าก็ผ่านได้อยู่แล้วนะ เราจะเอาตั๋วนี้นะ ถ้าเราผ่านได้เราจะได้ตั๋ว Super Master Pack อี เอ็กซ์ เนี่ย สองใบ โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลยผมส่วนตัวผมจะใช้ก็ จีเลน ท็อปโป ดิปโป สามตัวนี้นะ แต่ถ้าใคร แต่ถ้าใครไม่มีสามตัวที่ผมมีเนี่ย ก็ใช้ตัวอื่นก็ได้ มันผ่านได้เหมือนกันนะเอาทริค ทริคที่ผมทำเนี่ยไปใช้ผ่านได้ทุกคนโอเค มาแล้ว เจอสติ๊กเกอร์ ให้เรากดบาร์อาร์ตนำ เพราะศัตรูจะไม่หลบเราผมปล่อยหลุดคอมโบ ปล่อย เราสามารถปล่อยหลุดคอมโบได้ แต่ถ้าเล่นกับบอทนะ เราเล่นกับผู้เล่นอ่ะ เราไม่สามารถปล่อยหลุดคอมโบได้ แต่เล่นกับบอทเราสามารถปล่อยหลุดคอมโบได้ เห็นไหมทำแบบนี้ผมไลฟ์ซิงนัดไปเลย รัด เอาเขามีเลือดเยอะมากนะ สอง สามหลอดทั้งหมดอ่ะ เอาผมพลาดแล้ว โดนอันติเขา พอโปะลงมารับ ไม่เป็นไรฮิวได้ ให้เราบาสนำตลอด ถ้าไม่มีบาสก็แท็บต่อยไป แล้วก็ กดคอมโบต่อเลย ให้เราท่องไว้ในใจตลอดว่าให้กดบาสอาร์ตนำ ปล่อยหลุดคอมโบได้ มันพลาดแล้ว ไม่เป็นไร โอเวอร์เชน คอมโบต่อไป ให้เราปล่อยหลุดคอมโบได้ เล่นกับบอทอะ แต่อย่าปล่อยนานเกินนะ กดเมนไปเลย เนี่ยให้เราทำวนลูปอยู่แบบนี้ สุดท้ายมันก็ผ่านง่ายๆนะ ผ่านได้ทุกคน กดเมนไปเลย ริโกะจัดการใช้ถ้าไม่ตายเรียบร้อย เหลือหลอดสุดท้าย กดได้เขียวริโกะ เนี่ยถ้าเราไม่มี ไม่มีบาสอ่ะให้เรากดสไตล์ กดแท็บต่อยก่อนแล้วเรากดคอมโบต่อได้เลย ปล่อยหลุดคอมโบได้ เห็นไหม บอทมันจะงงๆ บอทเล่นงงมาก ตอนนี้ยังใช้ได้ แต่อนาคตอาจจะโดนแก้นะ คอมโบต่อ ยาวๆ เห็นไหมเกือบตายแล้ว ปรากฏเมนมาแล้ว ต้องระวังห้ามโดนเลย กดไลค์ซิ่งรัด เทคอาร์ตสวย ตายไหม ตายเถอะ โอเค ตายไปหนึ่ง เหลือเลือดน้อยๆ กด ปิดฉากเลย โอ้ยไม่ตาย กดต่อไปเลย เห็นไหม ผ่านง่ายไหมทุกคน เนี่ย เอาแผนผมเนี่ยไปใช้ ผ่านได้ทุกคนแหละ
造作もない。
อืม โอเค เพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ